ปิดปากไป
เมื่อ
ไม่อะไร
ฟิช แฟดแบงค์มินดี้ เอาเดี๋ยวบอก
Flashbang
เรียบร้อย
ใช้ flashbang ดิ แล้วศัตรูมันก็โยนอ่ะไม่ใช่ อาร์ พี จี flashbang อันอันสุดท้ายอะ flashbang
โยน
Flashbang ตัวเองอะ
ไม่ได้ flashbang ตัวเอง ก็ฉันชอบ
โยนโยน
ถ้ามึงรีบพา flashbang อะมัน flashbang ทีมตัวเองด้วย
เห็นไหม
เออมันสามารถ flashbang ตัวเองได้ด้วย
มัน flashbang ตัวเองกับทีมตัวเองด้วย
รู้แล้ว
เอารู้แล้วแล้วทำไม
แล้วฉันจะรู้อนาคตเหรอว่ามันจะ flashbang ใส่ฉันอะ
แพ้ยับ บอกเลย
โอ้ ต้องการให้เธอฆ่าสักคนหนึ่งดิ
ไม่ได้ใช้ อาร์ พี จี แต่คุณ อย่าไปอีกฝั่งนะเว้ย
เรา
อืม
อืมอย่างนี้เราต้องกลับไปโซ
อะไรนะ
นี่นี่
โอ้เพนบอล
สวย ไม่เป็นไร ระวังนะถ้าคุณมันวางไอ้ซับเฟสกรีน อืม
อืมจะคลัชใช่ไหมเนี่ย อย่าไปด้านนั้น โอ้ no เราโซโล่ไปเราโซโล่ไป นี่เรากดโซโล่ดิ แล้วดูกันว่าใคร win streak เยอะกว่าใครไปไกลกว่า
พวกนายแพ้เวลสามสองเนี่ยนะ
อืม
สรุปเจอกันเอง
ไปเจอคน เราใกล้เวลหนึ่งร้อยแล้ว
อืม ก็หนึ่งร้อยนิดเดียว
อ้าว
ดูแล้ว มินดี้พอมินดี้โยนเสร็จมินดี้ต้องหันหลังด้วย
Bro มันมีคนหนึ่ง begging เรา โดยที่เราไม่มี
เรียกอะไร
Robux ไม่ มันชอบมีคนพวกเนี้ยที่แบบ
มันขออะไรล่ะ
skin crate gift อะไรไม่รู้ หมายถึงเขาไม่ได้บอก bundle นะแต่ว่า
ทำไมมีคนบอกขอ skin crate โดยที่ มัน ไอ้ช่วยอะไรเดี๋ยวเอา bundle ยังดีกว่า
อืม
skin crate สี่สิบเก้าใช่ปะ พอไปซื้อ
เออ
bundle ยังคุ้มอีกขนาด starter bundle ยังคุ้มกว่า
เนี่ย
ได้ skin crate ด้วยไง ก็ไม่ได้ได้ skin crate ได้ skin ของจัตเต้ เดี๋ยวก็เลือกอาวุธฟรีได้หนึ่งอัน จริงไหม
จริง แล้วอยากรู้ป้าอาวุธอะไรเราเลือกธนู
โคตรสุดยอด แค่เราซื้อให้ เรียบร้อย นี่โดนเลื่อยหั่นไป
นี่ศัตรูคนนั้นเขาเก่งประมาณเธอนะ ต้องจัดการศัตรูที่เก่งกว่าเธอนิดนึงอะ
นับจากเวลเหรอ
ไม่ skill เราเราโดน slingshot คนนี้
ไปแล้วหนาว นะคง
อะไรอ่ะ
ไปเล่นสนามเปล่า ตอนเนี้ย
เออ
เอาแบบ น้ำไม่ต้องละเนาะน้ำ น้องออกมา
เดี๋ยว
เป็นเล่นโชว์
เราแบบน้องใกล้เสร็จแล้ว
เราบอกนะครู
เออเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวนะ ขอ จัดการ เออเดี๋ยวเราเสีย streak แล้ว เดี๋ยวเราไป